สวัสดีครับผมพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม เห็นจีฟ้าตั้งเข้ามาบ่ครับผม ทั้งหัวผมนี่ ที่ตกบ่ตกครับฝน สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่า ช่องเฮากับภารกิจปิดตำนาน หนูป่าอ้อย อี พี สองครับ หลังจากคลิปที่แล้ว โอ้ยได้บักไงมันครับ พี่น้องครับ นี่ ห้อยเข่าเต็มอยู่นี่เก็บเอาเข่าอยู่พี่น้องครับ <laughs> นี่ ถืออยู่นี่มุนเอเล่ โอ้โอ้โอ้ กล้องก็สิล่ม เอา เก็บเอาเข่าจังไงกัน ขอหอมมะลิย่างดีเลยพี่น้องครับนี่ หนูบ่ไก่เลย เฮียเบื้องในเบียงมีแต่เข่า ผมเอามาใส่ เบิด เบิดกับปลาอ้อยนี่ว่ามัน สองถุงปุ๋ยแล้วล่ะ ปลาเข่าหอมมะลิเฮานี่ <laughs> เปียกหัวว่าพี่น้อง เอาไปเมือง หมายไม้เฮา เจ้าของป่าอ้อยเพิ่นบอก บ่วงก็เอามาครับ มันบอกเขากลับไก่มันถือบ่วง กลับเอามาหาอัน ห้อยบักย่างดีครับผม มื้อเช้านี่เด้ ทางก็เป็นตาไซ นี่ครับผม มาพี่น้อง เมืองครับนี่ โอ้ บักใหญ่อีกแล้วครับนี่ อยู่ในนี่ เบิ่งในแบ่งหัวมัน ที่ออกจากหูนี่แหละ มาอยู่นี่ อุ้ย เชียงหัว เจ้าของป่าอ้อยเอาเชียงหัวออกสิเผาครับ นี่เห็นบ่ห้อยมันขวด ห้อยมันกินอ้อยนี่ เบิ่งในแบ่ง งามปานไหน งามปานแตง คือจังเขาว่า เดี๋ยวใส่นี่เลยหลังแรก พุ่นนะขี่เต็มอยู่ พี่น้อง ใส่ก็หายากคัก กล้องก็มีแต่สีลม เดี๋ยวสิใส่สูตรแปลกๆนี่ บ่ใส่น้ำยาปลาพนุ่มหรอก ผมจะเอาน้ำหอมฉีดครับ ว่าหนู หนูป่าอ้อยนี่มันหูน้ำยาปลาพนุ่มเหรอใส่ดูคักหลาย นี่ครับน้ำหอมเอาใส่ ฉีดใส่เลย ฉีดใส่เข่าแบบนี้ <laughs> สูตรมั่วอีกแล้วพี่น้องครับ สำหรับเหยื่อกับเฮากับสูตรเก่านั่นแหละ โอ้โอ้ กล้องสิล่ม เอาเดี๋ยวขอใส่ก่อน นี่แหละพี่น้องครับหลังแรกเฮา หมายงามแฮงมึง เดี๋ยวขอใส่ก่อนใส่บ่หลาย เมืองพี่น้องครับนี่มัน งูงามครับมองนี่ นี่ใส่บ่วงไว้ หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าหลังหกหลังบ่วงเจ็ดหลังครับ โอ้งามแฮงหูนี่ บ่วงกลับผมใส่ไว้พี่ กลับห้าหลัง บ่วงเจ็ดหลัง นี่ครับผม งามแท้ หนูใหญ่เหรอตัวนี้ นะ เขาเฮา ใส่ไว้ห้อยดีครับ พี่น้องครับ สิปิดตำนานป่าอ้อยอีก อี พี สองครับ นี่ละ นี่บ่วงหลังหนึ่ง กับกับ เมืองห้อยมันได้เพียง โอ้นะ งามครับว่าพี่น้องครับ ทะลุทะลุมุมพุ่นละ เดี๋ยวผมใส่บ่วงหลายๆนี่ มีบ่วงอยู่หลังหนึ่ง นี่กลับเฮา ถึงบ่วงถึงกลับเอาลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได ดีแท้ห้อย บ่ได้ยางก็เมืองจักเที่ยครับ เจ้าของป่าอ้อยเพิ่นบอกกันเลย ย่างมา คลิปที่แล้ว หุ่นฟ้า ครึมอยู่ แต่ว่าบ่ตกคือเก่าล่ะบ้านผม ไป เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังค่อยมาว่ากันครับ ถ้ามาลุ้นนำกัน คือบ่คือ ว่าสิจบแต่คลิปที่แล้วนี่ล่ะ บ่จบครับ หนูยังเหลืออีก ต้องกำจัดให้มันสิ้นซากครับ เห็นบ่อ้อยเพิ่น เพิ่นโซถิ่มหมดเลยครับ เผาถิ่มหมดเลย มันบ่ใหญ่ หมู่ที่พ่อเอาได้เพิ่นก็ขายไป เขาเจ้าก็มาตัดเอาล่ะ ที่มันสูงสูงอ่ะ ขายได้บ่พอ ห้าร้อยแล้ววะครับ <laughs> ขาย ลงทุนเป็นหมื่น ถือกหนูเล่นงานหมดพี่น้องเมือง เห็นบ่ครับที่มันเกิดน้อยๆ หนูกัดยอดอ้อย มันก็ตายหมด จังไดก็จะติดตามกันเมืองครับ ปิดตำนานป่าอ้อย อี พี สอง พี่น้อง พอกันยามเศร้าๆ ฮ้อนโพดเข้าบ้านก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง อีตะเวนกำลังขึ้น บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ดีครับผม ไป คลิปปิดตำนานป่าอ้อย โอ้ย <laughs> อี พี สองครับ หมายงามงาม คลิปที่แล้ว ถือบักใหญ่อยู่นี่ คลิปนี้สิเป็นจังได ตามไปลุ้นกันเมืองครับผม กับดักเจ็ดหลังครับ บ่วงอีก โอ้น กับดักหาหลัง บ่วงอีกเจ็ดหลังครับ คือบ่ หนูป่าอ้อยมันขุ่นเหยื่อฮะล่ะ เลย เลยต้องใส่ น้ำหอมครับ โอ้คือเก่าอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ คือเก่าอยู่ บ่เข้ามาไกลเลย ดีดครับ ที่เป็นหนูซิ่งนะครับนี่ดีด โอ้ย นี่บ่ดีด บ่วงก็ซื่อๆอยู่ โอ้ยบ่ออกบ่ครับ เบิ่งแหน่เปียง คือเก่าอยู่บ่วงเฮา เฮ้อกลับ โอ้ยครับดีด <coughs> โอ้ย ดูสิงตาสวดพี่น้อง <laughs> โอ้ย ก้านคอเต็มๆ นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ เบิ่งบ่วงเขา มาทำงานเลยครับบ่วง หนูสิงตาสวดตัวเดียวครับ มันได้เปลี่ยนห้อยมัน โอ้ย <coughs> บ่เป็นหยังขออภัยหลายๆพี่น้อง <coughs> ว้าย มาแต่เช้าหลาย บ่มีห้อยมันแล่นออกมาเลยตัวนี้ ถ้าแล่นออกมาเนี่ยมันเสร็จแล้วครับ นี่ ห้อยกัดใหม่ๆ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกมื้อแลง อี พี สามก็ได้ตัว <laughs> แฮงบ่มีหม่องใส่อยู่ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับ จาม อ่า แต่ว่าหม่องนี้นี่ โอ้ย มันเลียนออกมาอยู่เด้ครับนี่ เบิ่งได้แบ่ง ห้อยดีแท้ ต้องเข้าละ ใส่ถิ่มไว้เนี่ย บ่ถอดเนี่ย หาปองมันอีกก่อน หามันไปปองอื่นครับ โอ้ย มีมือออกมือบ่ออกแล้วเนาะ คือจัง อ้ายใต้เพิ่นว่า เฮ้อ เออ หมายดีปานนี้บ่เข้าเสย เอา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อครับ ใส่ถิ่มไว้นี่ละ ลุ้นไปนำกันซุมื้อสิล่ะพี่น้องครับ มีได้มีบ่ได้แน่ล่ะเนาะ ได้ซุมื้อหลายมันก็กินบ่ทันล่ะหนู <laughs> ได้กินจักได้หมดเนาะ ได้หลาย เอา ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยครับ กดไลค์กำลังใจในเด้อ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม วันนี้พลาดแล้วครับ ผู้ชายคนนี้พลาดแล้ว <laughs> หลังจากที่ หมานมาแบบต่อเนื่องตั้งหลายมื้อ โอ้ แต่ว่าแช่ไว้ในตู้เย็นก็หลายอยู่หรอวะพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่มึงโอ้บ้านผม เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ หมายเก่าเนี่ยสิจัดการไว้ในได้ละ ใส่ถิ่มไว้เดี๋ยวมาแลงเอาเหยื่อมาใส่อีก มึงบรรยากาศเอา โอ้ยบ่บ่เข่าซ้ำครับ เผามือไหนครับป้าอ้อย เจ้าของนา มาทำลายรวยแล้วครับ มาหมั่งหัวออกเอาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม